สวัสดีครับผมสวัสดีวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนะครับก็วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นวันทำงานของใครหลายๆคนนะครับผมก็ทำงานวันนี้นะครับส่วนใหญ่เพราะว่า คนไข้เนี่ยจะว่างมาวันนี้บางทีคนไข้อาจจะว่างทุกวันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ญาติจะว่างมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็เลยจะทำงานวันเสาร์นะครับเพราะว่าจะได้มีความสะดวกแก่ญาติแล้วก็ผู้ป่วยที่มาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็ ใครที่ไม่ได้ทำงานอะไรวันนี้ก็พักผ่อนนะครับให้ร่างกายแจ่มใสแข็งแรงออกกำลังกายส่วนใครที่ทำงานนะครับก็ดีครับมีงานทำในสมัยนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับโอเคครับวันนี้จะมาให้เกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับแกงไทยต้านมะเร็งครับเพื่อนผม ได้ไปดูคลิปแล้วก็ดูบทความนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของแกงไทยต้านมะเร็งจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ลองเข้าไปดูกันทางมหิดล Channel ได้นะครับเป็นช่องที่แบบมีความรู้ดีมากๆแล้วก็เป็นมาตรฐานสูงมากๆนะครับลองดูกันนะครับคือเขามีการวิจัยครับนำน้ำแกงเนี่ยนะครับ มาทดสอบกับตัว มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับว่าสามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดีแค่ไหนโดยนำน้ำแกงมา5ชนิดครับซึ่งมี5ชนิดดังนี้นะครับ1แกงเลียงแกงส้มแกงป่าแกงเหลืองต้มยำนะครับก่อนที่จะไปถึงแกงเราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเขา เอามาวิจัยเนี่ยนะครับยาต้านมะเร็งเนี่ยเวลาเอาไปทดลองในหลอดทดลองเนี่ยนะเซลล์มะเร็งเนี่ยก็จะตายไปประมาณสัก 70% อีก 30% ไม่ตายนะครับมันดื้อได้ก็ต้องให้ซ้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าแกงแต่ละอย่างเนี่ยฆ่าเซลล์มะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผลการวิจัยนะครับออกมาว่าแกงเลียงแกงส้มแกงป่าฆ่าเซลล์มะเร็งได้ถึง 45% แต่ต้องย้ำนะครับนี่คือในหลอดทดลองนะครับเพราะว่าคงไปให้ทานแกงแบบนี้ทุกวันนะครับในผู้ทดลองเนี่ยมันลำบากนะครับเขาก็เลยทำในหลอดทดลองคราวนี้ตัวแกงเหลืองต้มยำนะครับก็ 25% กับ 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็คือแกงเลียงแกงส้มแกงป่านี่3อันดับแรกนะครับ3อันดับแรกนะครับฆ่าเซลล์มะเร็งได้ถึง 45% ในหลอดทดลองนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเวลาเราฆ่าเซลล์แล้วเนี่ยเราต้องการให้เซลล์มะเร็งเนี่ยตายแบบเรียบร้อยครับคือตัวเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยทุกเซลล์มันจะตายเอง มันจะเติบโตแล้วมันก็จะตายของมันเองแต่ไอตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยเวลามันตายเนี่ยมันจะตายแบบนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตายปุ๊บมันเหมือนระเบิดตัวทำให้เซลล์ข้างๆอ่ะมันแย่ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องหา หายาที่ฆ่าเซลล์มะเร็งปุ๊บแล้วเซลล์เนี่ยมันตายแบบเรียบร้อยมันไม่ไปทำให้เซลล์ข้างๆมันตายหรือว่าเซลล์ดีๆของเราพังไปด้วยใช่ไหมเราอยากฆ่าแค่เซลล์มะเร็งเขาก็เลยเอาแกงทั้ง5อย่างเนี่ยมาเรียงกันดูว่าอะไรที่ทำให้การตายของเซลล์มะเร็งเนี่ยผิดปกติน้อยที่สุดหรือตายได้แบบเรียบร้อยที่สุดนั่นก็คือพบว่าแกงเลียงนี่เองครับที่จะทำให้ตัวเซลล์มะเร็งนั้นเนี่ยตายแบบเรียบร้อยที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราเอา2อย่างมารวมกันครับว่าอะไรฆ่าได้มากที่สุดและอะไรทำให้ตายแบบเรียบร้อยได้มากที่สุดผู้ชนะอันดับหนึ่งก็คือแกงเลียงนั่นเองครับก็เป็นแกงที่ดีนะครับก็อร่อยแล้วก็จริงๆแล้วแกงเลียงเนี่ยผมต้องบอกงี้ฮะว่า มันไม่ได้ช่วยต้านมะเร็งเท่านั้นผมจะใช้คำว่าต้านมะเร็งนะครับไม่ได้ใช้คำว่ารักษามะเร็งเพราะว่าอย่างนี้ครับเมื่อเราเป็นมะเร็งในปัจจุบันแล้วอ่ะเราควรที่จะรักษาแบบแผนปัจจุบันผมว่าผมแนะนำนะครับเพราะว่าการรักษามะเร็งในปัจจุบันเนี่ยในแผนปัจจุบันรักษาได้เยอะมากๆแล้วนะครับมีชีวิตต่อได้5ปี10ปี20ปี30ปีมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยแนะนำให้ถ้าทานเป็นประจำหรือทานเสริมเนี่ยมันจะทำให้เซลล์มะเร็งเล็กๆน้อยๆที่แอบเกิดมาในร่างกายเราลดลงโดยเราไม่รู้ตัวนะครับก็ลองทานกันดูนะครับสำหรับแกงทั้งหลายคราวนี้เทคนิคที่แนะนำให้ทานแกงแบบนี้นะครับเช่นแกงเลียงแกงส้มแกงป่าแกงเหลืองต้มยำเราก็ทานให้มันหลายๆอย่างครับก็คือสลับกันทานครับ วันนี้ฆ่าเซลล์มะเร็ง 45% วันนี้ 30% วันนี้ 25% ปนเปกันไปแบบนี้ก็จะมีสุขภาพดีกว่าเพราะว่าแกงของไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสมุนไพรเยอะมากนะครับในแกงเลียงนี่นะครับ มีผักหลากหลายนะครับ ที่ดีๆเลยนะเช่นฟักทองเนี่ยโอ้โหมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับวิตามินมากมายกากใยเพียบแคลอรี่ต่ำควบคุมน้ำหนักได้นะครับแถมยังมีพวกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เราใส่ลงไปนะได้ทั้งโปรตีนได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับสามารถทานได้แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงดีด้วยนะครับสำหรับแกงไทยแนะนำเลยครับนะครับแกงไทยเนี่ยของเราเนี่ยอร่อยมากๆก็ขอให้ทุกท่านทานแกงไทยแกงเลียงแกงส้มแกงป่าแกงเหลืองต้มยำอย่างมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย